สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่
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 ติ่ง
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 เช็ค
เช็ค
เช็คอินได้
อินได้
อินได้เปล่
เปล่า
เปล่า
า
มากับน้อง WayV
โอ้ยฉันมี
กับ อัลบั้มญี่ปุ่นใช่ไหมครับพี่เตย
ใช่เป็น first mini album Japan นะคะ
เออ
ทุกคนกับเพลงที่ชื่อว่า Go Higher
Go Higher
Go higher
Yeah
ไปให้สูงขึ้น
ใช
ไป
่
ไป
นะ เดี๋ยวมาฟังกันว่า WayV กับญี่ปุ่นจะเป็นยังไง
จริง
ใช่
เพลงญี่ปุ่นนะ
ค่ะเพราะว่าแบบคิดถึงเหมือนกันเนาะไม่เคยเหมือนคิดไม่ออกเลยอะว่าแบบ
จริง
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
น้อง กับ WayV เคยมีซิงญี่ปุ่นไหม
เป็น first
คงมีบ้างปะ
ไม่รู้อ่ะ
first mini ไงแต่ซิงอาจจะมีปะแต่ไม่คุณคิดไม่ออกทุกคนก็ขอโทษด้วยบอกได้
เอออันเนี้ยเป็น first mini เอออันอาจจะ คิดนึกไม่ออกนึกไม่ออกเหมือนกันทุกคน
นะนั่นแหละ
ไป
ไปฟังกันดีกว่าแต่ก่อนจะไปฟังกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งให้เราด้วยนะ
ให้เราด้วยนะ
ค่ะ
คะ
ครับ
เหมือนเดิมนะคะมี membership ไว้ได้ support กันด้วยหรือว่าจะกดเป็น Super Thanks ก็ได้นะทุกคน
ขอใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ให้เริ่มรอ
ไป
โอ
โอ้
้
น่ารักจัง
อุ้ย สาวเก๋อะ
ว้าว
ว้าว
โอ้โห
อู้
น่ารักจังเลย
เฮ้ย เพลงเท่อะ
เออ อุ้ย
โอ
โอ้ยน่าร้ัก
ใช้เสียงดีจัง
เออ เออ
อุ้ยน้องเต้นหมวกอย่างงี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้
ใส่ชุดนักเรียนน่ารัก
วู้ ชุดน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ก็ เออ
โอ้เพลงดีอะ เอลลี่ทำผมอย่างงี้น่ารัก เฮ้ย
เสียงน้องเท่ด้วยเวลาแบบแรปแล้วแบบเท่
โอ้
โอ้ เออ
ยิ้มน่ารัก
แล้วใส่ชุดนักเรียนเต้น
เออ
น่ารัก
น่ารักเนาะ
Go higher.
โหน่ารักมาก
โอ้การประสานเสียงสามคนนี้เลิศนะ
เออ
ว้าว
วู้ เออ
น้องเต้นยิ้มเยอะมาก
จริง
น่ารัก
Higher.
ติดหูมาก
โอ้โหหมุนขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
แสบมาก
ยิ้มดื้อมาก
ดื้อมาก
เออ Go higher
Go higher
ทุกคน
เฮ้ย
เพลงน่ารักมากเลย
ไม่ได้คิดแบบนี้เลยอะเนาะ
ใช่คือไม่ได้เป็นแนวเพลงที่เราคิดเอาไว้
จริง
มีความน่ารัก
แนวเท่มากเฉยเลยอะรู้สึกว่าเพลงแบบ
อืม
sound แบบ beat
เนาะติดหู
อืม
หนักเลยอะแบบตอนแรกคิดว่าแบบใส่ใส่
อืม
clean clean แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่แบบอู้
อื ม
แบบมีดนตรีตึบๆเยอะมากเสียงเบสดังๆหนึบๆ
น้ำ
อืม
เลยทุกคน
มี groove มี อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
go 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 higher
จริง
เออใช่แล้วมันก็เป็นท่อนติดหู
แล้วเนื้อเพลงแบบว่าติดหูมาก
ติดหูมากนี่รู้สึกว่าเท่ดีอ่ะเป็นรสชาติคล้ายๆกับแบบ
อืม ใช่
Turn Back Time อะไรอย่างเงี้ยมี story นิดนึง แล้วก็แบบ
เออ
เออมีการดึงเข้าไปในอันนู้นมีนู่นมีนี่เชื่อมที่มี Apple เชื่อมอยู่อะไรอย่างงี้
อืม เออ น่ารัก
อืม
เออ
อ่ะ
มีเหมือนดึงมาหลายๆ character ว่าแบบเออแบบน่ารักก็น่ารัก
อืม จริง
ตอนเท่ก็เท่
ใช
จริง
อื่ม
มีการแบบสับเปลี่ยน center หลายคนได้มาอยู่
จริง
อืม
ได้วนท่อนกันดีนะ
center เออ
อืม
แบบพอเหลือห้าคนด้วยแหละแบบมันเห็นทุกคนชัดดีอะ
ใช่ด้วย airtime ต่างๆมันก็ได้แบ่งกันได้มาก
จริง
มีเวลามาก
ขึ้นมีช่วงเวลา
อืมจริง
ขึ้น
มากขึ้น ใช่
คิดถึงเนาะ
อืม
ก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะทุกคนก็ไม่ได้แบบว่าเคยไม่ทำหรืออะไรอย่างนี้นะก็ยังติดตามน้องแล้วก็
จริง
ทำทุกๆแบบแทบทุกอย่างแหละที่น้องทำออกมาใหม่ๆอะไรเงี้ยอันไหนที่ไม่ทำส่วนใหญ่เราก็ได้ติดตามดูอยู่เสมอเลยเนาะยังเป็นกำลังใจให้เสมอ
ใช่ รอการแบบ การเติบโตทุกคน
ใช
จะมีคอนแล้วด้วยในไทยซื้อบัตร่ได้นะคะใครแบบนี้ก็ไป support กันได้
่ ใช ใช่ จริงไปก็ยังเจอเรานะคะทุกคนแล้วยังไป
ใช่
ติดตามและให้กำลังใจเด็กๆอยู่แหละก็ เนาะก็ยังอยากให้น้องประสบความสำเร็จ
อืม
ถูก
ในจุดๆนี้เยอะๆเลย
จริงเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ได้พูดว่าเป็นเพลงญี่ปุ่นเมื่อกี้แบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะแบบ
อืมอืม
คือแทบไม่รู้ว่าเป็นร้องภาษาอะไรอะทุกคนเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษเยอะด้วยใช่
มันดูเพลินได้แหละนะใช่เออมีภาษาอังกฤษ
เออ
ใช่ภาษาอังกฤษเยอะแล้วแบบ
เยอะในเพลงภาษาอังกฤษเยอะ
ก็เลยแบบเฮ้ยเพลินดีว่ะเออแบบ
ใช่ ดูแล้วแบบเพลินฟังแล้วเพลินหู
มันสามารถฟังซ้ำได้เรื่อยๆเนาะคือมันไม่ได้หนักถึงแบบว่า
เนาะ
หูแตกอะ
Go higher
อืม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 
นึกออกไหมแต่ว่ามันยังสามารถที่แบบว่าฟังแล้วเราม่วนเราจอยไปกับแบบโยก
จริง
เพราะว่ามันมี sound ติดหู
โยกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดีอะแบบตึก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 
เออ
จริงจริง
ตึกตึกไฮเอออย่างเงี้ย
อืม
ติดหูมากทุกคนถือว่าเพลงดีเลย
เพลงดี
เพราะว่าเป็นแบบเป็นรสชาติใหม่ๆของ
เนาะ
NCT นะในจักรวาลเขาที่แบบเพลงญี่ปุ่นไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีแนวนี้เลยปะรู้สึกแบบ
อืม อืม อืมอืม
ใช่
ปกติคือมาฟังเพลงญี่ปุ่นกันจ้าคือ perception แรกที่รู้สึกอะมันจะเป็นแบบ
ช้
อีกแบบนึง
อีกแบบ
าใช่
อะ
นึงอะ
ไหมหรือไม่ก็
เออ
เออ
สดใส
ไม่สดใสไปเลยก็คือแบบโชว์พลังเสียงอะไรอย่างนั้นไปเลยช้าๆแบบว่า vocal จ๋าๆอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบโยกฉ่ำทุก
ช้าเออ อืม อืม
dance สับแบบ
คน
dance แบบว่า
เออแล้วถ้าแบบ on stage น่าจะดีเพราะ
แปดมีหลายท่ามาก
จริงน่าจะสนุก
ว่าเป็นเพลงแบบมี groove มีแบบ
ใช่มันมีการขยับตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไหนเออไหนเออ
เออ
ใช่แล้วเด็กๆก็คือ
น่ารัก
เก่งมาก
เก่งมีการแบ่งท่อนหรือว่าการร้องสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเอออะไรภาษาอะไรเงี้ยคือแบบดี
หรือว่าการ ลายประสานอะไรอย่างเงี้ย
ได้โชว์มาก
ได้โชว์
มาก
ขึ้น
ใช่
ใช่อย่างท่อนที่เป็นแบบแรปอย่างเงี้ยแบบเฮนรี่เจ้าอย่างอย่างอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเขา
control ได้ดีมากเลยเนาะ
ใช่ทั้งสองคนเลยแล้วมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ประเทศเนาะคือแบบเวลาร้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโหเจ๋งอะ ดีจังเลยแบบเท่หล่อดูมีความแบบ เฟี้ยวอะ cool อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าอีกสามคนก็คือเขาไปทาง vocal แล้วตอนเนี้ยอืม
ใช่
น้องเต้นด้วยอ่ะงงเฉย
น้องใช่ น้องเต้นเสี่ยวเสี่ยวจิ้นแล้วก็พี่
ทุกคน
พี่คุณ
คุณนะคือ
น้องเต้นคือเป็น vocal ไปแล้วตอนเนี้ย
ใช่เขามีการใช้เสียงอะไรที่แตกต่างจากที่เขาเคยใช้คือเรา
เลยอ่ะ
เนาะช่องเสียงให้มันดูแบบว่าเป็นสไตล์แบบความเป็นญี่ปุ่นเหมาะกับเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่า ใช่ ใช่มันจะมีท่อน ท่อนที่น้องเต้นได้ร้องอ่ะมันมีแบบการใช้เสียงที่ไม่เหมือนปกติที่น้องร้องแล้วรู้สึกว่าน้องสามารถทำได้ดีแล้วก็ยังพัฒนาตัวเองได้อีกแบบเยอะมากๆแล้ว
อืม
ใช
จริงจ้า
จริง
ฝาก support เด็กๆกันด้วย
่
จริง
ทุกค
เนาะพี่คุณบอกเสี่ยวจริงก็คือน่ารัก
น
เผื่อว่าจะมี
มาก
จริง
เพลงนี้ในคอนหรือเปล่า
เออก็ต้องมารอลุ้นเนาะว่าจะมีหรือเปล่า
ใช่จ้า
ใช่ใคร
ฝากเด็กๆด้วยไปตาม
จริง
stream กันได้ทุกช่องทางนะคะ
จริงทุกคนก็สามารถไปให้กำลังใจน้องกันได้เยอะๆเลยเนาะทั้ง stream เพลงหรือทั้งจะไปคอนหรืออะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่แล้วจ้าเราเจอกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีค่ะ
เนาะ จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย Go Higher.